ครับงานแถลงข่าววันนี้ก็เพื่อจะประชาสัมพันธ์นะครับให้ประชาชน ตื่นตัวในการที่จะลดการบริโภคเกลือโซเดียม ลดกินเค็มนั่นเองนะครับซึ่งเราจะมีจัดงานในวันที่ สี่ ห้า หก ธันวาคมที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็ให้ประชาชนมาร่วมงานได้ จุดประสงค์คือเราต้องการให้ ภาคีเครือข่ายลดเค็มนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนสสสนะครับรวมทั้ง ทางฝ่ายอุตสาหกรรมอาหารนะครับในการที่จะมา โชว์ผลิตภัณฑ์อาหารที่ลดโซเดียมรสชาติดีนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะเราทราบว่าการที่คนไทยกินเค็มเนี่ยจะทำให้เกิด โรค เอ็น ซี ดี คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับเช่นโรคไตโรคความดันสูง โรคหัวใจโรคอัมพาตนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนเราเจ็บป่วยแล้วก็ ภาครัฐต้องเสียค่า รักษาพยาบาลปีหนึ่ง หลายหมื่นล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้เราก็เป็นภาวะที่ป้องกันได้ถ้าเราลดการกินเค็มโดยการร่วมมือของทั้งคนกินคนผลิตคนทำอาหารนะครับซึ่งก็จะมีการสาธิตการทำอาหารการให้ความรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการศิลปินศิลปินที่มีจิตอาสามาให้ความบันเทิงด้วยนะครับก็อยากให้ประชาชนมาร่วมงานแล้วก็ขอให้ประชาชน ดูแลตัวเองทั้งการกินอาหารของตัวเองของครอบครัวนะครับหรือว่าผู้ผลิตผู้ทำอาหารใน ร้านค้าต่างๆก็ช่วยกันลดการเติมเครื่องปรุงลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำปลาซีอิ๊วผงชูรส ซุปก้อน ผงปรุงรสต่างๆขอให้ ใช้ให้น้อยลงนิดนึงค่าลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนได้สุขภาพดีขึ้นห่างไกลจากโรคหัวใจหลอดเลือดป้องกันการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้นะครับ
ในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมที่ถือว่าเป็นความพิเศษของการครบรอบ สิบ ปีในครั้งนี้มันมีอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือกิจกรรมก็จะเป็นการที่จะบอกผลงาน ของเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารต่างๆที่ได้มีการปรับแล้ว สุขภาพดีแล้วก็รสชาติเค็มน้อยนะครับอร่อยด้วย มีการสาธิตการทำอาหารซึ่งโดยจากเชฟ ชื่อดังนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์หรือเชฟต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี ศิลปินต่างๆซึ่งมีจิตอาสามาช่วยในงานนะครับ ก็จะมีผลงานต่างๆไม่ว่าจะการทำ เทสเครื่องวัดความเค็มหรือว่าเค็มมิเตอร์ที่ผลิตโดยคณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในการที่จะ ตรวจวัดความเค็มได้ในระยะเวลาแค่สามวินาทีจุ่มลงไปในน้ำแกงปั๊บจะบอกได้เลยว่าเค็มมากเค็มน้อยเค็มอันนี้อันตรายหรือไม่นะครับอันนี้ก็สามารถ มา ชื่นชม ผลงานแล้วก็จะมาดูนิทรรศการให้ความรู้ต่างๆได้เลยครับ
ผลลัพธ์ของประชาชนจากการที่เราจัดกิจกรรมอาหารลดเค็มในครั้งนี้ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ สิบ ปี ผลเป็นยังไงบ้างคะ
คือสิบปีที่ผ่านมานี่เราร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับของสสสของเครือข่ายลดเค็มสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ภาคเอกชน กระทรวงสาธารณสุขนะครับเราก็รณรงค์มาทั้งให้ความรู้กับคนกินคนทำอาหาร นะครับพยายามออกกฎหมายบาง กฎข้อบังคับต่างๆให้มีมาตรฐานการปรุงอาหารโซเดียมให้ให้พอเหมาะนะครับ เราก็พบว่าระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการกินเค็มน้อยลงโซเดียมลดลงจาก สี่พันสามร้อย มิลลิกรัมเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว เมื่อ สอง ปีที่แล้วประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาลดโซเดียมลงไปเหลือ สามพันหกร้อยสามสิบหก มิลลิกรัมหรือลดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถือว่าเป้าหมายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่เราอยากให้ลดลงไปมากกว่านี้เพราะว่าก็ยังถือว่ายังเค็มมากกว่าความต้องการถึง หนึ่งจุดแปด เท่านะครับถ้าเกิดลงมาได้ถึง สองพัน หรือ สามพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยก็จะดีมากแล้วก็ประชาชนก็จะ ห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อแล้วก็อัตราการตายจากโรคหัวใจหลอดเลือดอัมพาตโรคไตก็จะลดลงครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านช่วยฝากเชิญชวนค่ะคนไทยมาร่วมกิจกรรมในวันที่จะจัดขึ้นจากนี้ในเดือนธันวาคม
ครับในวันที่ สี่ ห้า หก ธันวาคมนะครับก็อยากให้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับแล้วก็ไปได้รับความรู้ความบันเทิงนะครับ ได้ดูกิจกรรมดีๆในการที่จะ ทำอย่างไรถึงจะสุขภาพดีจากการลดการกินเค็มเค็มเค็มน้อยอร่อยดีมีจริงหรือไม่นะครับอาหารที่ ปรุงโดยเชฟมีฝีมือต่างๆนะครับแล้วก็การมีเกมต่างๆสำหรับเด็กนะครับในเรื่องของลิ้นคุณเค็มแค่ไหนนะครับมีนิทรรศการต่างๆซึ่งมีประโยชน์มากนะครับรวมทั้งมีนิทรรศการ ภาพศิลปะนะครับที่ได้รับการประกวดแล้วในการที่จะรณรงค์ลดเค็มได้รับรางวัลจะมาในงานนี้ด้วยสำหรับเด็กๆแล้วก็เยาวชนนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ